สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่า คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าองค์แรกหรือว่าองค์ปฐมของเวอร์ชันมหายาน และก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามหายานเนี่ยไม่ได้เหมือนนิกายเถรวาทแบบบ้านเรานะฮะ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว100 ปี ได้มีการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่2 เกิดความเห็นไม่ลงรอยกันขึ้น ก็เลยแตกเป็น 18 นิกายครับ โดยแบ่งใหญ่ๆเป็นเถรวาท อาจาริยวาท หรือว่ามหายาน ในพุทธนิกายมหายานเนี่ยเน้นการบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามากกว่าการปฏิบัติให้บรรลุธรรมไปคนเดียวครับคำว่ามหายานแปลว่ายานที่ใหญ่เหมือนเรือโนอาห์ที่ข้ามฝั่งในสังสารวัฏและเรียกฝ่ายเถรวาทว่าหีนยานแปลว่ายานที่แคบเพราะเน้นการบรรลุธรรมแบบปัจเจกบุคคลครับและฝั่งมหายานเนี่ยก็มีคอนเซปต์ว่าแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้วแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนครับโดยมีแนวคิดคล้ายกับตรีเอกานุภาพของศาสนาคริสต์ที่มีพระบุตรพระจิตแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ในมหายานก็มีคอนเซปต์ตรีกายเช่นกันครับโดยบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีกาย3แบบได้แก่ 1. นิรมานกายเป็นกายหยาบที่มีขันธ์5เพื่อสั่งสอนธรรมในโลกมนุษย์จึงได้ชื่อว่ามนุษย์พุทธะตัวอย่างเช่นในภัททกัปนี้มี5องค์อันได้แก่พระกกุสันทะโกนาคมนะพระกัสสปะพระศากยมุนีโคดมและพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตโดยชาวจีนเนี่ยเชื่อว่าพระเมตไตรเนี่ยเคยลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในร่างของพระปูใต้หรือว่าหลวงพ่อถุงย่ามนะฮะโดยชาวจีนเชื่อกันว่าหลวงจีนอ้วนผู้นี้เนี่ยเป็นนิรมานกายของพระเมตไตรที่คนไทยมักสับสนกับพระสังกัจจายครับกายที่2ก็คือสัมโภคกายหรือว่ากายทิพย์เหมือนเทวดาสวมเครื่องทรงเหมือนกษัตริย์มีรัศมีรุ่งเรืองสว่างไสวทั้งพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเช่นพระสมันตภัทรพระรัตนปาณีพระกวนอิมพระอมิตภะโดยเป็นพระพุทธเจ้าในแดนทิพย์ที่ไม่ได้มาสร้างบารมีเหมือนกับพระมนุษย์พุทธะแต่ว่าอยู่บนเซิร์ฟเวอร์สวรรค์แทนครับกายที่3ก็คือธรรมกายร่างอธิเมตร่างแท้จริงซึ่งก็คือกองธรรมของพระพุทธเจ้าหรืออาจจะเรียกว่ากายนิพพานก็ได้ครับในคติของจีนและญี่ปุ่นเนี่ยนับถือพระไวโรจนะเป็นพระอธิพุทธะหรือว่าองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกครับส่วนในกรุณาพุทธิกสูตรกล่าวว่าพระอวโลกิเตศวรเป็นธรรมกายโพธิสัตว์คนญี่ปุ่นเนี่ยนับถือพระไวโรจนะคู่กับพระอมิตภะเลยทีเดียวคำว่าไวโรจนะเนี่ยก็เป็นคำเดียวกับคำว่าไพโรจน์ในสำเนียงไทยที่แปลว่าสว่างรุ่งเรืองสุขใสเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างแจ่มใสให้ความอบอุ่นแก่โลกในนิกายมหายานถือว่าพระไวโรจนะก่อกำเนิดสรรพสิ่งอาจจะบอกว่าคล้ายกับพระอิศวรหรือว่าเซนโอราชาสรรพสิ่งก็ได้นะครับพระไวโรจนะเป็นเสมือนความจริงสากลเป็นตัวแทนของอากาศธาตุมีพระวรกายสีขาวเหมือนแสงอาทิตย์แล้วก็มีออร่าสีน้ำเงินครับพระองค์ถือว่าเป็นภาคแรกของพระอาทิพุทธะที่เป็นรูปสัมโภคกายและได้ใช้กำลังฌานให้กำเนิดพระพุทธเจ้าอีก4องค์มีพระนามว่าองค์ที่1พระอักโสภยพุทธะเป็นตัวแทนของปัญญาดังกระจกที่ส่องเห็นทุกอย่างทะลุปลุกโปร่งประทับอยู่ทางทิศตะวันออกในมณฑลชื่อว่าอภิรติพุทธเกษตรกายสีน้ำเงินแสดงถึงธาตุน้ำครับองค์ที่2มีพระนามว่าพระรัตนสัมภวพุทธะซึ่งคนไทยรู้จักกันในนามพระไพรีพินาศประทับอยู่ทางทิศใต้ พุทธมณฑลชื่อว่าสีมัดมีกายสีเหลืองทองแสดงถึงธาตุดินครับองค์ที่3มีชื่อว่าพระอมิตภพุทธหรือว่าอมิตายุสแปลว่าผู้มีแสงสว่างนิรันดร์ประทับอยู่ที่แดนสุขาวดีพุทธเกษตรทางทิศตะวันตกชมพูทวีปมีกายสีแดงสื่อถึงธาตุไฟคนญี่ปุ่นเนี่ยนับถือกันมากแบบเรื่องอิคิวซังเนี่ยก็มีนะฮะองค์ที่4มีพระนามว่าพระอโมคสิทธิพุทธะแปลว่าผู้สมหวังตลอดกาลหรือการบรรลุธรรมที่ไม่เป็นโมฆะไม่เสียเปล่าเป็นตัวแทนปัญญาแบบสำเร็จสมบูรณ์อยู่ทางทิศเหนือกายสีเขียวสื่อถึงธาตุลมในคติมหายานถือว่าพระไวโรจนะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นพระอธิพุทธะเป็นองค์ปฐมแต่ของทิเบตบอกว่าองค์ปฐมชื่อว่าพระวัชรธรให้กำเนิดพระไวโรจนะบวกทั้ง4องค์นี้ด้วยเรียกว่าพระธยานีพุทธะพระพุทธเจ้าที่เกิดมาจากฌานของอธิพุทธะในคัมภีร์มหาไวโรจนะสูตรถือว่าเป็นผู้ประกาศธรรมแก่มหาโพธิสัตว์ทั้งปวงมีตราประจำเป็นธรรมจักรสื่อถึงธรรมะอันจริงแท้โดยพระไวโรจนะพุทธเจ้าแทนด้วยอากาศธาตุโดยอากาศในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแอร์นะครับแต่หมายถึง space ที่แปลว่าช่องว่างอวกาศหรือว่าอีเทอร์ในจักรวาลซึ่งเป็นธาตุกลางระหว่างดินน้ำลมไฟครับพระไวโรจนะเป็นต้นวงของพุทธโคตมีพระโพธิสัตว์ที่สำคัญสององค์นั่นคือพระสมันตภัทรมหาโพธิสัตว์เป็นโพธิสัตว์แห่งกำลังและจริยวัตรกับพระมัญชูศรีพระโพธิสัตว์แห่งปัญญาซึ่งเรามักจะเห็นรูปวาดจีนมีสองท่านขนาบข้างพระไวโรจนะอยู่เสมอโดยแสดงมุทธาปฐมเทศนาเรียกว่าธรรมจักรมุทธาเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการหมุนกองล้อธรรมเป็นครั้งแรกเหมือนตอนพระพุทธเจ้าโปรดปัญจวัคคีย์ครับบ้างก็มีปางสมาธิคล้ายกับพระอมิตภพุทธเจ้าและถือธรรมจักรแทนดอกบัวมนต์ประจำพระองค์ก็คือโอมออกเสียงเหมือนของศาสนาฮินดูเป็นลมที่มาจากศูนย์กลางของศีรษะครับที่เบตชื่อกันว่าพระไวโรจนะมีพาหนะเป็นสิงโตเผือกเพราะว่าสิงโตเป็นสัตว์ประจำพระอาทิตย์สื่อถึงอำนาจความกล้าตบะเดชะเพราะมันเป็นสัตว์ที่หายากมากจึงสื่อว่าพระไวโรจนะก็คือความจริงแท้ที่เข้าถึงได้ยากครับพระองค์ประทานคำสอนผ่านทางพระวัชรสัตว์อันเป็นคำสอนสำคัญแห่งสมาธิจิตในวัดจีนบางแห่งเช่นวัดเขี้ยวแก้วในสิงคโปร์จะคล้ายกับพระเจ้าจักรพรรดิสวมศิราภรณ์ในร่างสัมโภคกายปางนี้ยังได้พบในภาพวาดเก่าแบบญี่ปุ่นแทนที่จะเป็นร่างพระยูไลครับโดยพระไวโรจนะที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่นจะอยู่ที่วัดโทไดจิเมืองนาราในอวตังสกสูตรมี mention ถึงแดนของพระไวโรจนะในตอนที่พระศากยมุนีตรัสรู้ที่มีความงดงามยิ่งใหญ่บริสุทธิ์สะอาดและระบุว่าเสียงร้องเพลงของนกสีสันของบุปชาติรูปร่างของก้อนเมฆทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของพระไวโรจนะเพื่อสอนเหล่าสรรพชีวิตพระองค์คือความจริงแท้แห่งจักรวาลที่ไร้ขอบเขตและแสงในจักรวาลนั้นก็คือแสงแห่งปัญญาที่มาจากรัศมีของพระไวโรจนะและเพราะพระสูตรเหล่านี้ล่ะครับทำให้นิกายชินงอนหรือว่ามนตรายานแบบญี่ปุ่นเนี่ยเคารพพระไวโรจนะยิ่งกว่าศากยมุนีซะอีกครับและในนิกายศักติของทิเบตนั้นมีการเพิ่มพระฉายาชื่อว่านางวัชรธาตุเข้าไปด้วยในพุทธโคตของพระไวโรจนะเป็นสมาธิที่มั่นคงสงบหนักแน่นเพื่อเป็นฐานของการตรัสรู้ในการเอาชนะอวิชชานั่นเองครับเรื่องราวของพระไวโรจนะพุทธเจ้าก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นฟีดในเพจ Facebook ได้ก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ